เพลาท้าย diff lock เข้าใหม่นะคะ เส้นแรกนะคะ เป็นเพลาท้าย Daihatsu S200 แบบ diff lock ค่ะ ระยะห่างรูน็อตของรุ่นนี้เป็นแบบ4รู100นะคะ ความกว้างของเพลาค่ะ เมื่อวัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะ จะยาวอยู่ที่ประมาณ 125เซนติเมตรนะคะ ตัว diff lock ตัวนี้เราจะถ่ายคลิป test ให้ดูก่อนจัดส่งนะคะ เส้นที่ 2 ค่ะ เป็นเพลาท้ายซูซูกิค่ะ แบบ diff lock ค่ะ ระยะห่างรูน็อตของรุ่นนี้เป็นแบบ4รู114นะคะ ความกว้างของเพลารุ่นนี้ค่ะวัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 114เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้จะค่อนข้างแคบนิดนึงนะคะ ส่วนอีก 2 เส้นนี้เป็นเพลาท้าย S200 เช่นเดียวกันค่ะ ทั้งหมดเป็นแบบ diff lock นะคะ ทุกเส้นค่ะเป็นเพลาแบบใช้แหนบนะคะ นอกจากชุดเพลาแล้วค่ะ ทางร้านก็ยังสามารถจัดชุดแหนบนะคะ ชุดแหนบเก่าญี่ปุ่นค่ะ ไปให้ใช้สำหรับงานดัดแปลง3ล้อมอเตอร์ไซค์เกษตร หรือว่าใช้กับรถกระป๋อแบบ 4WD ได้เลยนะคะ จำนวนของลูกเฟืองทางร้านจะไม่ได้ถอดนับให้นะคะ แล้วก็ก่อนจัดส่งค่ะ ทางร้านจะถ่ายน้ำมันออกจนหมดนะคะ ก่อนใช้งานลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณ 1 ลิตรก่อนใช้งานนะคะ